ดีค่ะพบกับช่องน้ำพิงน้ำเพลง Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไป
ไปเก็บไม้มาเผาถ่าน
เก็บไม้มาเผาถ่าน
ไปกันเลย ดูทัศน์เถอะดู ป่า มีอะไรด้วยเจออะไรด้วยเจอสัตว์อะไรเพลง มาดูเจอสัตว์ด้วย ไหน นี่นะครับเรามาเจอ นี่ นู่น อยู่ไหนล่ะนู่น อยู่ไกลๆตามไปเลยครับ ตามคนตัวผอมไป หน้านี้มันเป็นหน้า ก็จะเข้าหน้าร้อนนะครับปลายหนาว ต้นร้อนไปเดินเดินเออ รองเท้าบูทหนูใส่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ โอเคงั้นเราไปดูตอนที่ไปถึงกันเลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงรถไถ <coughs> เอาเป็นยังไงสัมภาษณ์ก่อน
เหนื่อย ยาก
ฮะ
เหนื่อย
<coughs> เดินไกลมากเลยมันเหนื่อย
จะกลับไหวไหมเนี่ย
<coughs> ขากลับก็ขึ้นรถไถกลับ
ไม่ได้
ทำไม
แม่ไม่ให้นั่ง
ฮะ
แม่ไม่ให้นั่ง มาแล้วเหรอ เรามาถึงแล้ว เอ้า
เดิน
จะตัดไม้กันเหรอเนี่ย มาแล้ว
ทำอะไรกัน
เพิ่งมาถึงเอง โอ้
จับอย่างนี้ กล้องมันอยู่ข้างล่างนี่จับนี้ด้วย
นี่นะคะ เราเอาตัดไม้มาทำถ่านนะคะถ่านแบบอุ้ยควันอีกแล้ว ขึ้นรถได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ทำไมอ่ะ
ขึ้นก็ขึ้น ขึ้นไปเลย
ร้อนมาก
มันไม่ออกเลยอ่ะ
สี่ส่วนสี่ส่วนตาบอกว่าสี่ส่วน
มันเป็น3 ส่วนเองอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว สี่ส่วน สามส่วน
นั่นไงสี่ส่วนหนึ่งส่วน
สี่ส่วน ให้ถือหน่อย
No. อุ้ยมดแดงนี่อย่ามาตรงนี้นี่อย่ามาตรงนี้นี่มันมดแดง
มาแต่ง ระวังนะ เราไปดู นะ
ขึ้นรถไถกัน
ใช่ไหมคะ
โอ้ยเหี้ย ได้ไหม
เวลาถือกล้องมาจะขึ้นยาก นี่
ไม่
ไม่ได้ถือกล้องก็ยัง หนักอยู่เนี่ย หนักจริงๆ
นี่นะคะอีกสองส่วน
จะไปไหนต่อ
โอเค
รู้สึกไม่ดี รู้สึกยังไงก็ไม่รู้อะ
ไม่นะ
เฮ้ย
พอแล้วทิ้ง
หนูรู้สึกจะกระเดียม
โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงทุ่งนาตรงนู้น
ตรงกองตรงไหนก็ไม่รู้นะคะอาจจะเป็นกองตรงนู้นกองตรงนู้นกองตรงนู้นก็ไม่รู้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยไปเลย
เจอกัน ไปเลยค่ะไปเลย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม
ไปเดินเดิน
อยู่ตรงนั้นเหรอ
ใครทำอะไรใครตะโกนทำอะไร
ไม่จัดตัว มาเลย
เพลงไปไหนทางนี้
เอาเหรอ
เมื่อกี้พิงตะโกนอยู่ไหนเมื่อกี้
ทางนู้น
เออเดินเร็วๆเออหนูเดินไป
ก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่มันเยอะมาก เห็นไหมหนูถึงก่อนพ่อเย่ชนะแล้ว
เด็กอ้วนเดินในทุ่งนานะครับ เดินยากมาก มันเป็นรอยรถไถ เวลาเราเกี่ยวข้าว ตะโกนถามดิ ตะโกนถามพิงดิ
เย็น อยู่ไหน อยู่ไกลไหมนี่ นั่นไงมาแล้วไปทางไหน พ่อมาขนไม้ จอดอยู่ตรงนี้เองเหรอ โอ้โหสั่นมาก เป็นไง มา แป๊บนึงค่ะ
จับอย่างนี้
หมดแล้ว อันนั้นคือเกาะเล็กนะคะ
เกาะเล็กเหรอ เกาะเล็ก
เข้าไปก่อนเลยกันไหม
เข้าไปไหน
ไม่รู้อ่ะ
ทางเดินขรุขระมากเลยนะคะ มองไม่ค่อยชัด มันจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ แสง เด็ดมาก
เสียงครับ ผลไม้ใหญ่กัน
มันก็จะล้มไงถ้าพิงไม่พิง นี่ค่ะ
ไม้ใหญ่มากเลย โอเค เราต้องระวังนะครับ พิงน่าจะขึ้นไม่ได้แล้ว มดกันมดกันมดกัน
เอ้ย อะไรเนี่ย เมื่อกี้อะไรตกใส่หัวพิงเนี่ย
ไม่มี ไปเถอะไปที่อื่นกัน
โอเคค่ะ เอารถไถ คุยกัน ถ้าเราขนมาเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เอามาเผา เป็น ถ่านค่ะ เนี่ย มา
พ่อเราบอก ไม่ได้ใจเลย
ร้อนมากค่ะเนี่ยค่ะดวงอาทิตย์อุ้ย
มันก็จะสั่นนะคะ
เนี่ยค่ะ
ฮะ
นู่นนู่น ดวงอาทิตย์เหมือนกำลังจะตกดินเลยค่ะ เดี๋ยว
พอแล้วพิง
ไป หนูรู้
โอเป๊ะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไร
โอเป๊ะ
โป๊เป๊ะคืออะไร
เขาเรียกลูกอะไรนะที่แม่เอาหมูสั่งมากินจากทางเหนือ
มันมีด้วยเหรอตรงนี้
อืม
ใช่ค่ะ
อย่าเหยียบขี้ควายนะคะ
เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ติดไว้ก่อน
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันเลยนะคะไปเลย
นี่นะคะรถไถมาพอดีเลย
อันนี้คือไร่มันสำปะหลังของเราค่ะ
นี่คืออะไร
มัน
มันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่น
มันหวาน
ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะตรงนี้ค่ะ
นี่ไหมคะ
ส่วนตรงนี้ไหมคะตรงนี้นะคะเป็น
เจออันนี้ด้วยนะคะ
แตงไทย
คืออะไรเขาจะ
นี่
เราคน
ทุก เดลล่าบอก นี่ค่ะเดลล่า
เอา
เดลล่ามาแล้ว
ดูนี่นะคะนี่คืออะไรเรามาดูข้างในกัน เหลืองอยู่เลย
อุ้ยข้างในเหรอ
เห็นไหม เขียวอ่ะ
กิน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 ได้ไหม
เมื่อกี้มันยังไม่สุก มัน
เดลล่าเดลล่า
เคยเห็นรูปร่างแบบนี้อยู่นะเคยเห็นกลิ่นมันอยู่
นู่นน้องดอน น้องดอนของเรา
ผู้ต้องสงสัยของเรานะฮะ
ตัวนั้นเห็นไหมคะ นี่นาง ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราขนไม้ลงกันไหม
จะไปเอาโซ่ให้
ทิ้งไปเอาโซ่ไหม
นู่น
ไปเดี๋ยวให้ทิ้งนะคะไปเอาโซ่กันก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะว่า มันเนี่ย
แป๊บนึงนะ ว่ามันเนี่ยโอเคหรือยัง นี่ ไปเลย นี่
เออ
เอาไปนู่นแล้วนู่นนู่นนู่น เห็นไหมคะ
แล้วก็มัน
เห็นไหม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  เห็นไหมนะคะ นี่เหมือนเสือ โอ้โห นี่ เอามันฉี่อยู่ ตายละ ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางขนไม้กันบ้าง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาไปแล้ว โอเค เราโอ้ย จะไปถ่ายกันไปเลยไปเลย แล้วรอดูตอนโซ่มานะคะ โอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ตอนที่โซ่มา อ่ะเจ้าตัวปวดมาแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนขนไม้เสร็จ มันน่าจะเร็วอยู่ เพราะว่าไม้น้อยนะคะ เจอเอ้า มันใกล้จะเข้าบ้านแล้วนะคะ โอเค ยังไม่เข้า โอเค เจอกันใหม่ ตอนโซ่มานะคะ
คุณตาจะพาไป ตรงไหน เอา เดี๋ยวนะ น้องเพลงกลัวงู นาทีนะครับน้องเพลงกลัววัว <laughs> มา เร็วพ่อพาเดิน
มันทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ มันจะทำอะไรอ่ะ มันอยู่ข้างๆพ่อนะ
มา กลัวมันจะไล่เรา นู่นรถใหญ่เราอยู่นู่นนะ แต่น้องเพลงไปไม่ได้กลัววัววิ่งวิ่ง กลัวนะครับกลัววัว วัวจะไล่ วันนี้ไปขนไม้เยอะมาก บอกมือบ๊ายบายหน่อย เพลง บอกมือบ๊ายบายหน่อย ยืนเป็นนางงามหน่อยยืนเป็นนางงามหน่อย เธอกลัวมากเลยนะ เธอกลัวมาก วันนี้ขึ้นรถไถทั้งวันเลยมาขนไม้โอเค
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้
วันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชม
บ๊ายบายบ๊ายบาย